ค่ะแหม่มก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งหลังนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านอ้อตำบลกำปังอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ บริเวณนู้นจะเป็นวัดบ้านอ้อนะคะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่เราขายอยู่นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ อันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขากำลัง รื้อศาลานะคะศาลาของชุมชนนะคะ ตรงนี้เขากำลังช่วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะ รั้วหน้าบ้านที่เราขายอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาเข้าไปชมข้างในบ้านกันนะคะ อันนี้ห้องกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประตูสองบานนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าบ้านที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจค้าขายได้เลยนะคะทำเลดีมากๆนะคะแหม่มพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้แหม่มทวนอีกครั้งหนึ่งเนื้อที่ สี่สิบสอง ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ใกล้กับวัดบ้านอ้อนะคะ ใกล้โรงเรียนนะคะ ทำเลดีมากๆนะคะ เหมาะกับการค้าขายนะคะ อยู่อาศัยได้แล้วก็ค้าขายได้อีกด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้มีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องโถงนี่โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะนี่ค่ะ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ภายในห้องนอนนะคะ จะเป็นผนังสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ หนึ่งห้องนอนนะคะ แล้วก็ส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปชมด้านหลังของบ้านหลังนี้กันนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวใหญ่มากๆเลย เขาจะมีประตูสองฝั่งนะคะ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย เราก็เข้าไปข้างในเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นห้องครัวด้านหลังของบ้านนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูออกไปข้างหลังบ้านได้อีกด้วยนะคะ เนื้อที่ สี่สิบสอง ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขายราคาถูกมากๆนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ใหญ่มากนะคะ กว้าง กว้างขวางแล้วก็สูงโปร่งนะคะ โล่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมนะคะ หรือว่าจะ กั้นห้องได้อีกหลายห้องนอนเลยนะคะ เพราะว่านี่นะคะ บริเวณนี้เป็นห้องโถงนะคะ ที่กว้างขวางมากๆนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าเนื้อที่ยังยังมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนนมสามศูนย์สองสาม คือเป็นถนนหลักของการ สัญจรเลยนะคะ สำหรับถนนสุรนารายณ์ แล้วก็เข้ามาทางหนองกระสัง หรือว่าตำบลกำปังนั่นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ช่องหลักของเราชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ